หลังจากที่ไทยไปทําการซ้อมรบกับอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้วัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสตราเซเนกาและก็ทาง m r n a ของไฟเซอร์มาจีนก็ทำการเล่นงานประเทศไทยนะครับโดยการไม่นำเข้าลำใหญ่นะครับโดยอ้างว่ามีเพลียนะครับก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้รัฐตีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะทำการเจราจากับจีนอีกร,รอบหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นประเด็นในการตอบโต้เพราะตอนนี้ในตะวันออกกลางนะสงครามสาหรัฐอเมริกากตะวันกับกลุ่มสภาพยุโรปกํลาลังพ่ายแพ้พ่ายแพ้นะเกมก็กลับมาเล่นในตะวันออกกลางเป็นสําคัญขพรายเล่นกนะันในเอเชียเป็นสําคัญเมื่อมุ่งมาในเอเชียก็พยายามดึงไทยเป็นพวกเข้าทาการกดดันจีนนะครับพอเข้าทําการกดดันจีนกินก็ตอบโต้เบาๆด้วยกันไม่นําเข้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทือศักดิ์จีมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีคุณส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามฮะโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติทั่วโลกนะครับและความบุนแรงตะวันออกกลางที่กําลังเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะเป็นภัยธรรมชาติที่ปรากฏว่าฝูงแกะกว่า500ตัวถูกฟ้าผ่าในเจอเจียเสียชีวิตทั้งหมดนะครับฝูงแกะประมาณ550ตัวนะครับตายเพราะเกิดฟ้าผ่าบนภูเขาอารูนนะครับในเมืองนีซอสมินดาทางตอนใต้ของเจอเจียโนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองนัดเอาชาวัสนะครับ กล่าวว่ามีแกะ1,500ตัวบนฝูงหญ้าแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านตันนะฮะบอบกาประมาณ5กิโลเมตรนะแล้วก็เกิดฟ้าผ่าลงมาก็เสียชีวิตไปปัจจุบันราคาแกะยูตัสเ,เจอเจียอยู่ที่350ลาลีเจอเจียรหรือประมาณ3,750บาทต่อตัวเสียชีวิตไป550ตัวเลยทีเดียวนํำทมฉับพลันนะครับที่ตุรกีปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว40ศพ นะครับกู้ภัยเดินหน้าหาผู้สูญหายครอบครัวผู้สูญหายจากน้ำท่วมนะครับในตุรกีในหลายปีที่เฝ้าติดตามทีมกู้ภัยค้นหาสิ่งปลูกสร้างนะครับและเป็นไปได้ว่าผู้ยอดผู้เสียชีวิตจากกระแสน้ำที่เชี่ยวรุนแรงอาจจะเพิ่มขึ้นผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย40รายจากน้ำท่วมทางตอนเหนือของปุยภาคทะเลดํา ในรารภัยพิบัติทางภัยธรรมชาติกรัองที่2ที่เกิดในประเทศนี้เผชิญในเดือนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตเสีย34คนจากน้ําท่วมในเขตกาสตาโนนู no nu, นะครับซึ่งเป็นเมืองบอสเคิร์ตไปด้วยและอีก6ชีวิตเสียชีวิตในเขตซีนนหน่วยงานนะครับจัดการภัยพิบัติและฉุกเฉินมีการระบุ เช่นนั้นหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าภัยธรรมชาติกําลังหนักหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์หปรากฏการณ์เกิดขึ้นในเชิงสถิติในขณะที่เกิดเหตุแผ่นไหลรุนแรงมาอีกล้นะฮะ7.5เขย้ยวเฮติพบแล้ว227ศพบ,บ้านเรือนโรงแรมพังพินาศนะครับพบสูผู้เสียชีวิตอย่างน้อย227ศพ ได้รับบาดเจ็บและสูญหายหลายร้อยคนหลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงสั่นสะเทือนทางตะวันตกเฉียงใต้ของเฮติทําโบสถโรงแรมและบ้านเรือนของประชาชนเหลือแต่ซากในโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายในครั้งนี้ในขณะที่อัฟกานิสถานตอนนี้ก็หนีกระเจิงฮะปรากฏว่ากลุ่มตาลีบานยึดได้อีกเมืองทางเหนือนะครับเข้าใกล้กรุงคาบูทุกขณะนะครับพวกกลุ่มตาลีบันยึด มาซานะครับอีซาลิฟเมืองหลวงทางภาคเหนือของอัฟกานิสถานส่งผลให้กองกำลังอัฟกานิสถานต้องหลบหนีหัวซุกหัวสุขวสนขยับเข้าใกล้กรุงคาบูทุกขณะกระตุ้นให้บรรดาต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาติตะวันตกทั้งหลายเร่งอุยพของดบพลเมืองของตัวเองออกจากเมืองหลวงดังกล่าวพัฒนาการในครั้งนี้ถือเป็นการบุกยึดครั้งสำคัญหัวล่าสุดที่กลุ่มหัวุนแรงโจมตีนะฮะ ลุกคืบทั่วประเทศไปในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางการถอนกำลังนะครับของทหารนานาชาติที่นำโดยสหรัฐอเมริกาส่งผลให้เวลานี้กรุงคาบูและจาลาลัดนะครับทางตะวันออกของอัฟกานิสถานเป็นเพียงแค่สองหมืองเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของกลุ่มที่เรียกว่าตาลีบันในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับ โดยโจไบเดนก็มีการส่งทหารจำนวน5,000นายเข้าทำการอพยพป,ประชาชนนะครับและอพยพสถานทูตกลับด่วนพบสั่งเผาเอกาสารสำคัญก่อนหนีเอกอัครราชทูตของอังกฤษนะฮะก็เตรียมจะบินออกสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านะครับประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกคำสั่งส่งทหารจำนวน1,000นายจากเดิมรวมจำน,นจวนจำนวน5,000นายเข้าอาฟัฟกานิสถานเพื่ออพยพเจ้าที่สถานทูต ในกรุงคาบูกับประเทศพบอีเมลรั่วมีคำสั่งให้คนสถานทูตทำลายเอกสารทิ้งนะครับก่อนหลบหนีด้านเอกอกัครราชาทูตอังกฤษจะเดินทางออกนอกอัฟกานิสถานนะครับสำนักข่าวซีเอ็นะรายงานว่าสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีนะครับได้กล่าวว่านะครับผ่านการถแถลงการน่าถึงการเพิ่มจํานวนกําลังทหารสหรัฐอเมริกาไปยังอัฟกานิสถานจำนวน5,000นายนะครับเพิ่มขึ้นอีก1000นนาย นะครับเพื่อช่วยเหลือในการอพยพเจ้าที่สถานทูตออกจากสถานทูตในกรุงคาบูนะครับก่อนที่กลุ่มติดอวุธกลุ่มตาลีบันจะเข้าทําการยึดเมืองนะครับขณะเดียวกัน ABC News ระบุว่าอย่างไรก็ตามจนถึงขณะน,นี้การียังคงยืนกลานจะไม่ย,ยอมลาออกจากตําแหน่งประธานาธิบดีนะครับในการถแถลงสดทางสถานีโทรทัศน์โทรทัศน์นะครับอัฟราฟการี นะครับเขาออกมาปฏิเสธการรายงานงานข่าวที่ว่าเขาจะยอมลาออกจากตําแหน่งถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากลุกคือบอย่างรวดเร็วของกลุ่มตาฏิบันโดยชี้ว่าเขามีเป้าหมายไปที่การป้องกันการไร้เสรีภาพเพิ่มขึ้นความรุนแรงและการพระถิ่นของประชาชนของพวกเขานี่คือเหตุการณ์ในตะวันออกกลางที่กําลังคุกลุ่นมากขึ้นควิด1 9ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐอเมริกาเห็นตรงกันนะ หนีไม่พ้นทุกคนต้องฉีดโควิด -19 ให้ครบ3เข็มแพทย์หญิงแอนไรมอยนะครับนักโรคระบาดวิทยาได้ใหใ้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาช่วงปลายสัปดาห์เห็นพ้องกับนายแพทย์เอินทตนีเปาซีที่ปรึกษาด้านการแพทย์ของทำรรเนียบขาวระบุดูเหมือนใน1วันนะครับวันใดที่ทุกคนต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุน้นไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอท่ามกลางประสิทธิภาพของวัคซีนลดลงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสรุปก็คือว่าต้องมีการขายวัคซีนเพิ่มขึ้นในขณะที่ยอดตายโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นเป็น645รายต่อวันเพิ่มขึ้นเท่าตัวใน2สัปดาห์นะครับค่าเฉลี่ย7วันผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นเป็น645รายเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในช่วง2สัปดาห์ แต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมตามข้อมูลที่รวบรวมโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สภาวะหนักเลยทีเดียวในขณะที่เกาหลีอึง้งนะสั่งซื้อตู้เย็นมือสองทางออนไลน์ line. ปรากฏว่าเจอเงินซุกไว้3.6ล้านบาทชาวเกาหลีใต้รายหนึง่งนะครับถึงกับอึง้งพบเงินสด1.1ล้านวอนหรือประมาณ3.6ล้านบาท ซุกอยู่ในตู้เย็นมือสองที่สั่งซื้อทางออนไลน์อย่างไรก็ตามชายรายนี้ได้ตัดสินใจแจ้งตำรวจรายงานข่าวของสำนักข่าวฮันกุนฮอโบรายงานว่านายเอสั่งซื้อตู้เย็นออนไลน์จากบริษัทสินค้ามือสองแห่งหนึ่งในเขตชงโนเมืองกรุงโซโดยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเรื่องประหลาดใจกร้องใหญ่เกิดขึ้นระหว่างแกะสินค้านายเอพบพันธบัตร ปึกๆซุกซ่อนอยู่บริเวณฐานด้านล่างของตู้เย็นรวมแล้วมีพันธบัตรจำนวน50,000วอนรวมจำนวน2,200ใบคิดเป็นเงินทั้งสิ้น110ล้านวอนด้วยมันเป็นสินค้ามือสองตู้เย็นจึงไม่ได้อยู่ในกล่องถูกส่งมาในสภาพห่อพลาสติกนะครับส่วนเงินถูกมัดเป็นปึกๆแยกห่อไว้ ในถุงพลาสติกแล้วเทปกาวติดไว้ในฐานล่างของตู้เย็นอย่างไรก็ตามแม้โชคใหญ่จะมาเยือนไม่รู้ตัวแต่ชายคนกล่าวตัดสินใจแจ้งความตำรวจตั้งแต่6สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจเปิดการสอบสวนบริษัทผู้ขนส่งสินค้าผู้ซื้อเกี่ยวกับการตรวจสอบสภาพกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากล้องเ,อเงินเหล่านี้มาจากไหนเวลานี้เจ้าที่ยังคงอายัดเงินดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราว ตามกฎหมายแล้วหากพบว่าเงินนี้เป็นเงินส่วนหนึ่งของกระบวนการอาชญากรรมมันถูกยึดเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วยกฎระเบียบและบทลงโทษปกปิดกระบวนการอาชญากรรมอย่างไรก็ตามหากมันเป็นเงินที่เกิดจากการทําหายโดยไม่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมผู้เป็นเจ้าของเวลา6เดือนสาหรับหาหลักฐานมายืนยันอ้างสิทธิ์นะครับในกรณีนี้หากไม่มีเจ้าของมาอ้างสิทธิ์เงินจะตกเป็นของบุคคลที่พบมันคนแรกนะครับและหาก เป็นดังนั้นเงินจะตกเป็นของนายเอแต่เขาต้องเสียภาษี22%แต่หากบุคคลที่เป็นเจ้าของเงินดังกล่าวนายเอก็มีสิทธิ์รับเงินแบบมีสิทธิ์ราวประมาณ5 5%ถึง20%ทั้งนี้กรณีที่เงินบริสุทธิ์ผ่าน6เดือนไปแล้วแต่ไม่มีคนออกมาแสดงตัวเป็นเจ้าของนายเอจะมีเวลา3เดือนสำหรับเข้ารับเงินดังกล่าวแต่หาก ผ่านเส้นตายไปแล้วในเอยังไม่มารับเงินเงินดังกล่าวก็จะถูกยึดเข้ากลังของแผ่นดินต่อไปเป็นเรื่องแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นในขณะที่สุดน,น่ารักสวนสัตว์สิงคโปร์เพาะพันธุ์ผสมเทียมให้กับลูกแพนด้าถือกำเนิดประสบความสำเร็จได้เป็นครั้งแรกสเปกข่าวเอรายงานว่าอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับของสิงคโปร์ประกาศนะครับ วันที่15สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าลูกแพนด้าด้วยวิธีการผสมเทียมโดยสวนสัตว์สิงคโปร์ตัวแรกนะครับคลอดมาเมื่อ14สิงหาคมนะครับจากแม่แพนด้ายักษนะ์เจียเจียวัย12ปีและจากเชื้อสเปิร์มแช่แข็งของโคไข่นะครับแพนด้าพันเพศผู้วัย13ปี ซึ่งแพนด้าเพศเมียมีอายุ12ขวบได้กำเนิดลูกแพนด้าที่เกิดขึ้นจากการผสมเทียมด้วยสเปิร์มแช่แข็งนะครับของแพนด้าเพศผู้วัย13ขวบนะครับสร้างความดีใจให้กับคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนสัตว์สิงคโปร์ซึ่งประสบความสำเร็จในการเพราะพันธุ์แพนด้ายักษ์ด้วยวิธีการผรสมดาวเทียมได้เป็นครั้งแรกสำหรับการวิเคราะห์ตอนนี้เราคงเห็นนะครับว่าสถานการณ์นะครับ ที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาในเทนเนสซีก็จะมีการประท้วงอลล์มานผู้ปกครองนะครับต้านสถาบันการศึกษาบังคับสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด -19 ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายในเมืองเฟรงเลิฟทสเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะกรรมการด้านศึกษาวิลเลียมสันเคาตี้ลงมติบังคับให้บุคคล ในระบบการศึกษาชั้นพื้นฐานตั้งแต่เกรด1ถึง12จะต้องในนั้นก็รวมถึงผู้บริหารและครูจะต้องสวมหน้ากากอนามัยท่ามกลางเสียงคัดค้านจากบรรดาผู้ปกครองและคนอื่นๆก็เลยเกิดความชุมนุมประท้วงและต่อต้านเกิดขึ้นในขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ทีในสหรัฐอเมริกากำลังถือว่าหนักเลยทีเดียวสื่งเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับสหรัฐอเมริกากำลังถอนทหารแล้วก็ถอนบุคคลทั้งหมด นะครับโดยเฉพาะเจ้าที่สถานทูตออกจากกรุงคาบ,บูนะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นพื้นที่เรียกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะสถานทูตมีการถาทําลายนะครับเอกสารต่างๆของสหรัฐอเมริกาเหมือนในหนังเลยตอนนี้นะครับในขณะที่กลุ่มตาลิบนันกำกงทําการลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆนะครับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นคือภัยธรรมชาติเกิดขึ้นทั้งแผ่นดินไหวที่เฮตินะครับแล้วก็เกิดเหตุ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะภัยธรรมชาตนิน้ำท่วมที่ตุรกีนะครับที่ญี่ปุ่นก็เกิดน้ําท่วมในประเทศไทยก็เกิดน้ําท่วมในอําเภอฝางในจังหวัดเชียงรายฝางเชียงใหม่เชียงรายก็เกิดน้ําท่วมฉับพลันเกิดขึ้นโดยภาพรวมนะสถานการณ์กําลังหนักขึ้นถึงแม้ว่ายังไม่ถึงวันที่20่สซึ่งตามปกติจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดา5าวันนะครับสถานการณ์จะหนักขึ้นทั้งหมด5วันในมาเลเซีย ก็ทาบว่านายกรฐมดตรีกำลังจะลาออกในเชิงงานสังเคราะห์ปัญหาต่างประเทศตอนนี้ในประเทศไทยจีนก็กีดกันในเรื่องของลำใหญ่หลังจากที่ไทยไปทำการซ้อมรบกับอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้วัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสตราเซเนกาแล้วก็ทาง m r n a ของไฟเซอร์มาจีนก็ทำการเล่นงานประเทศไทยนะครับโดยการไม่นำเข้า ลำใหญ่นะครับโดยอ้างว่ามีเพลี้ยะนะครับก็เลยส่งผลทําให้ตอนนี้รัฐตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะทําการเจราจากับจีนอีกกราฟหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเด็นในการตอบโต้เพราะตอนนี้ในตะวันออกกลางนะสงครามสหรัฐอเมริกากะตะวันกับกลุ่มสภาพยุโรปกํลาลังพ่ายแพ้พ่ายแพ้นะเกมก็กลับมาเล่นในตะวันออกกลางเป็นสําคัญขอไปเล่นงานในเอเชียเป็นสําคัญเมื่อมุ่งมาในเอเชีย ก็พยายามดึงไทยเป็นพวกเข้าทําการกดดันจีนนะครับพอเข้าทําการกดดันจีนกินก็ตอบโต้เบาๆด้วยการไม่นําเข้าลําใหญ่อย่างไรก็ตามอยู่ในเรื่องของกระบวนการทางการทูตนะครับที่จะทําการเจรจาแต่จริงๆที่น่าสนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งเงินที่โผล่เข้าไป <c oughs> ไปเจอในเกาหลีเนี่ยนะฮะล้านเนี่ยโผลเข้ามาเจอได้ยังไง นะครับประเด็นที่น่าสนใจหลังอย่างนี้นะฮะว่าเป็นเงินของใครกันแน่และใครจะมีสิทธิผู้ที่ถ้าไม่มาแสดงตัวถ้าเป็นเงินผิดกฎหมายเงินนี้ก็จะเป็นเงินที่ถูกพบเจอนะครับสำหรับคนที่ได้ตู้เย็นนะว่าไ,ไงซื้อตู้เย็นมาได้เงินมา3.6ล้านนะเป็นอีกปรากฏการหนึ่งที่เกิดขึ้นภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกําลังเกิดขึ้นนะครับ หลังจาก25กดกฎดาคมหลังวับจากวันที่21นะครับ16แล้วก็วันที่20สิงหาคมนั่นหมายความว่าสถานก,การณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้หนักแลอยังยังไม่หนักพอนะครับมันจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากวันที่20สิงหาคมเป็นต้นไปสถานก,การณ์จะหนักกว่าน,นี้ในมาเลเซียมีรายงานว่านายกรคฐมตรีไปไม่รอดแล้วหลังจากมหาเทโมฮัมมัดมีการจับมือกับฝ่ายค้าน ร่วมกันที่จะโค่นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการสนับสนุนจากาพระราชาธิบดีที่5นั่นหมายความว่ามาเลเซียจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่อนข้างจะสูงนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เยี่ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ